โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้มารีวิวไอตัว สั่งตัวปั๊มน้ำมา มันสามารถปั๊มน้ำได้แล้วก็ เห็นว่าเป็นตัวปั๊มออกซิเจนได้ด้วย ก็คือใช้เวลาไปตกปลาครับ อย่างเช่นพวก งานตกชิงหลิว ที่ผสมเหยื่อล้างมืออะไรเงี้ยบ่อยๆ เดี๋ยวลองมาดูกัน ข้างในก็จะมีตัวเครื่อง แล้วก็มีสาย ตัวนี้ตัวหย่อนลงไปในน้ำตัวกรอง ตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นระบบ อันนี้เปิดไฟได้ด้วย เวลาเสียบข้างถาด ถาดเหยื่อ พอเสียบปุ๊บ กดตรงนี้ จะเป็นไฟส่อง แล้วก็กดตรงนี้ทีนึง เป็นดูดน้ำ แต่ถ้าเกิดสมมุติกดค้างเอาไว้ จนไฟตรงนี้ติด มันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ตรงนี้ คือเอามือผ่านปุ๊บ มันก็จะดูดน้ำ ก็คือสะดวก เดี๋ยวลอง setting จริงๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็คือ อันเนี้ยผมเอามา เปรียบเสมือน อันนี้เป็นถังใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็ อันนี้เป็นตัวต่อ อืม อันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ว่ามันเป็น ปั๊มออกซิเจนได้ยังไง เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดู เอ่อ ลองดูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นถังน้ำนะ เดี๋ยวลองหย่อนดู แล้วก็กด อ่ะ นี่ไง เป็นออกซิเจนได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเข้าไปดูใกล้ๆ โอเค ก็แค่เอาเนี้ยเสียบ แล้วก็หัวทราย ตัวนี้จะเป็นออกซิเจน แรงอยู่นะ แรงอยู่ แล้วก็ อ่า เป็นปั๊มน้ำ อ๋อ รู้แล้ว เป็นปั๊มน้ำ ก็เอาตัวเนี้ย มาเสียบนี่ แล้วก็ใส่ ตัวหัวกรอง อันนี้จะเป็นกรองด้วยนะ กัน น่าจะกันพวกเศษอะไรเข้าไป แล้วก็อันเนี้ย สมมุติว่าโยนลงไปในบ่อ หรือเนี่ย สมมุติในนี้เป็นบ่อแล้วกัน ก็โยนสายลงไป โยนสายลงไปเสร็จก็ อย่างสมมุติตรงนี้เป็นชาม เป็นชามชามเหยื่อของตกปลาชิงหลิว เราก็เหน็บ เราก็เหน็บตัวนี้ หลังจากเหน็บเสร็จก็ อ๋อ ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปแน่นๆ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติ เนี่ยถ้าเป็นชามชิงหลิวอะครับ เวลาตกไนท์ตอนกลางคืนก็ สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้ แล้วก็ระบบดูดน้ำก็คือ ใช้กดปุ่มอะครับ ปุ่มเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องให้ อ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ครับ ก็คือดูดน้ำก็กดปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าอย่างนี้นะ กดค้างจนกว่าจะมีไฟตรงนี้ขึ้นสีแดง มันก็ใช้ระบบเซ็นเซอร์ตรงตาตรงนี้ ก็แค่มือผ่าน ก็หยุด สมมุติเราจะใช้เอามือผ่าน น้ำก็ไหล แล้วก็มือผ่านอีกทีก็หยุด เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็ชาร์จไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นจุกกันน้ำ แล้วก็จะมี สายชาร์จแถมมาให้ โอเคครับ ก็ นี่นะ เผื่อเพื่อนๆตกปลา ได้ใช้ ตัวหนึ่งรู้สึกไม่ถึงสี่ร้อยครับ สั่งใน Shopee ก็ได้ ยังไงก็ลองไปหาดูแล้วกัน น่าใช้ครับ